ด่วน4แข้งหลักเจ็บก่อนทีมชาติไทยชี้ชะตาแชมป์กับทีมชาติเวียดนาม กระทบทัพช้างศึก4แข้งได้รับอาการบาดเจ็บสอบพลาดชี้ชะตาทีมชาติเวียดนามณสนามราชมังคลากีฬาสถาน โดย3รายชื่อแข้งทีมชาติไทยได้รับเจ็บล่าสุดสอชวดแมตช์ชี้ชะตากับทีมชาติเวียดนาม ประกอบไปด้วยอัครพงษ์พุ่มพิเศษพิรดลฉันรัศมีวิรเทพป้อมพันธ์ส่วนอีกรายคือจิรศักดิ์เผยพิมายที่ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ต้องพักยาวถึง 4-6 สัปดาห์เต็ม ทั้งนี้มาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามแมตช์ชี้ชะตาแชมป์พบกับทีมชาติเวียดนามณสนามราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทยในการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 วันที่ 5 มกราคมนี้ ช็อตวินาทีกองหน้าแมนยูป้ายแดงทีมชาติไทยยิงประตูสดสวยใส่บาร์เซโลนา 190 เซนติเมตรความเร็วสูงหลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลไทยเซอร์ไพรส์เปิดตัวซื่อวาแม็กแซสกองหน้าความเร็วสูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทยU17 ปีเป็นครั้งแรกเตรียมช่วยทีมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อชิงตั๋วไปบอลโลกครั้งประวัติศาสตร์ที่ประเทศกาตาร์ทั้งนี้ซิวาแม็กแซสเพิ่งกดประตูสุดสวยใส่บาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปนสดๆร้อนๆในศึก MTU คัพ 2024 สำหรับซิวาแม็กแซสอายุ 15 ปี เจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกเป็นลูกครึ่งไทยเวลเป็นกองหน้าที่มีรูปร่างใหญ่แต่ถูกยกให้เป็นกองหน้ามีความเร็วสูงมากๆโดยมีคุณแม่เป็นคนนครสวรรค์ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจของวงการฟุตบอลอังกฤษถูกทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจับสัญญาร่วมทีมชุดU16 พร้อมเสื้อหมายเลข 7 ในชุดเดียวกันกับคายรูนี่ลูกชายของเวย์ลูนี่ เปิดอันดับโลกทีมชาติไทยหากชนะทีมชาติเวียดนามรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ที่ราชมังคลาความเคลื่อนไหวก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศแมตช์ชี้ชะตาแชมป์ศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 ทีมชาติไทยนิวเจนภายใต้การทัพของสื่อญี่ปุ่นมาซาดะอิชิเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามภายใต้การทัพของคิมซังซิกกุซือเกาหลีใต้พร้อมตัวละครลับเหงียนซอนซอนหรือราฟาเอลสันกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 5 มกราคมนี้การแข่งขันในครั้งนี้ฟีฟ่าประกาศให้ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 เป็น A-Match นับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งในระดับ tier 1ซึ่งนั่นทำให้การคิดคะแนนอันดับโลกจะอยู่ระดับเดียวกันกับการแข่งขันช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์สถานการณ์เรียลไทม์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ 97 ของโลกคะแนนอันดับโลกสะสมไทยจะอยู่ที่ 1,227.89 คะแนนหากทีมชาติไทยชนะทีมชาติเวียดนามได้สำเร็จจะส่งผลให้ทัพช้างศึกคะแนนโลกบวกเพิ่มบวก 2.23 คะแนนคะแนนรวมสะสมของไทยจะเพิ่มไปอยู่ที่ 1,230.19 คะแนนซึ่งนั่นทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับโลกพุ่งแซงโมซัมบิกขึ้นไปรั้งอันดับที่ 96 ของโลกทันที ด่วนเจอแล้ว นิวชนาธิปจอมทัพคนใหม่ทีมชาติไทย จะเป็นแบบพี่เขาให้ได้ สมกับที่แฟนบอลรอคอยมาอย่างยาวนานนักเตะที่ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น เกินคาดหวังอย่างมาก ในการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 ในครั้งนี้คือเบนจามิน เจมส์ เดวิดแนวรุกทักษะเชิงสูงลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 24 ปี ที่สร้างผลงานอย่างสุดทึ่งนับตั้งแต่ลงสนามประเดิมเกมแรกทีมชาติไทยยุคอิชิเพียง 4 นาทีเท่านั้น เจ้าตัวประเดิมประตูแรกให้กับทีมชาติไทยได้ทันที ก่อนจะมากดประตูที่ 2 ของตัวเองในช่วงท้ายของครึ่งแรกพบกับติมอร์เลสเตก่อนจะได้รับอาการบาดเจ็บพักยาวจนถึงรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์และรอบชิงชนะเลิศนัดแรกพบกับเวียดนามเบนจามินเดวิดคัมแบ็กสู่สนามอีกครั้งพร้อมกับสร้างสถิติอย่างสุดทึ่งเป็นนักเตะที่มีการวิ่งเป็นระยะทางที่มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมรวม 2 นัดเบนเดวิดวิ่งไปกว่า 26 กิโลเมตรชนิดฟิตเกินร้อยวิ่งไม่มีหมดจริงๆไม่เพียงเท่านั้นนะครับเบนเดวิดยังมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุกของทีมชาติไทยทั้ง 2 นัดอีกด้วยมีสถิติจ่ายบอลแม่นยำสูงเกินกว่า 90% ทั้ง 2 แมตช์แถมยังมีผู้เล่นสร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำประตูให้กับทีมในจังหวะสำคัญชนิดที่แฟนบอลไม่อยากเชื่อว่าเบนเดวิดจะทำได้ดีขนาดนี้ซึ่งตอนนี้เบนเดวิดจากทักษะและความสามารถที่แสดงออกมาให้เห็นตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ถูกคาดหมายว่าเบนเดวิดจะเข้ามาเป็นตัวแทนของชนาธิป สรงกระสินธ์จะเข้ามาเป็นเพลย์เมคเกอร์คนสำคัญและจอมทัพคนใหม่ของทีมชาติไทยคนต่อไปอย่างแน่นอนซึ่งก่อนหน้าเบนเดวิดเคยเปิดใจจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกันกับนักเตะรุ่นพี่ชนาธิป สรงกระสินธ์ให้ได้สักวันสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปเบนจามิน เจมส์ เดวิดเตรียมช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยแมตช์ชี้ชะตาแชมป์กับทีมชาติเวียดนามในการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 5 มกราคมนี้ สะเทือนวงการฟุตบอลเวียดนามเงินอัดฉีดมหาศาลรอบชิงชนะเลิศ AFF คัพ 2024 คว้าพันล้านดองทีมชาติเวียดนามภายใต้การทัพของคิมซาซิกกุนซือเกาหลีใต้สร้างผลงานอย่างสุดแกร่งและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 และโค่นเอาชนะทีมชาติไทยภายใต้การทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิไปก่อนนัดแรก2-1 ซึ่งตอนนี้ทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามได้รับเงินอัดฉีดมหาศาลไปแล้วกว่า 1,000 ล้านดองหรือราว 1,300,000 บาทไทยโดยหลังจากนี้ทีมชาติเวียดนามจะลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 5 มกราคมนี้เตรียมลุ้นแชมป์สมัยที่ 3 ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ส่วนทัพช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมลุ้นแชมป์ประวัติศาสตร์สมัยที่ 8 งานนี้ใครจะได้เดี๋ยวรู้กัน เรื่องเล็กน้อยพี่ดลเผยไทยแพ้เวียดนามอาเซียนคัพนัดชิงไม่เศร้าไม่กดดันวันที่ 4 มกราคมเวลา 11:30 น.ณ ห้องแถลงข่าวสนามราชมังคลากีฬาสถานฝ่ายจัดการแข่งขันสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ AFF จัดงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ระหว่างทีมชาติไทย พบทีมชาติเวียดนาม การแถลงข่าวครั้งนี้ทีมชาติไทยนำโดยมาซาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยพิรดล ฉ่ำรัศมีกัปตันทีมพิรดลกัปตันทีมชาติไทยกล่าวว่า สภาพทีมตอนนี้เหลือแค่ฟื้นฟูร่างกายทำให้ร่างกายกลับมาพร้อมที่สุดในเกมสำหรับวันพรุ่งนี้ ส่วนสภาพจิตใจ เราไม่ได้เศร้าหรือกดดัน เรายังมีอีกเกมที่เป็นโอกาสของเราในวันพรุ่งนี้ เมื่อเราดูกันว่าเราจะทำได้หรือไม่ ขอบคุณแฟนบอลที่ยังเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวพวกเราอยู่ ขอบคุณความเชื่อมั่น และเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อตอบแทนทุกคน จริงๆ แล้วเกมกับเวียดนาม เรามีการพูดคุยกันในห้องแต่งตัวไปแล้วบ้าง อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในเกมวันพรุ่งนี้ ในการแก้ตัวกับเวียดนาม ผมได้พูดกับทุกคนในทีมไปแล้ว ถึงเรื่องว่าจะทำอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรก็ต้องบอกไปในวันพรุ่งนี้ เพื่อให้แฟนบอลที่เข้ามาเต็มสนาม และทางบ้านว่าทุกคนมุ่งมั่น และมีความตั้งใจเป็นนักสู้ ก็ต้องทำให้ได้ อย่าลืมเชียร์นะครับพรุ่งนี้ทีมชาติไทยของเราจะพบกับทีมชาติเวียดนาม แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ